สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยู่ที่งานเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ วันนี้นะครับเป็นงานเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดวันสุดท้ายนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวงานนะครับกันนะครับที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะจัด วันนี้นะครับ ถ้าเกิดจะไม่มาวันนี้ก็คือเป็นปีหน้าเลยนะครับ ที่จะมีการจัดงานขึ้นอีกนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวงานเทศกาลหาดบ้านเพ นะครับ ก็จัดที่นะครับที่ ตรงข้ามกับแมคโครนะครับ สาขาบ้านเพนะครับ จังหวัดระยองนะครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เที่ยวงานนะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปชมบริเวณงานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ บริเวณของงานนะครับ เทศกาล อาหาร บ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาชมบริเวณงานนะครับของงาน บ้านเพนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรมาขายบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมโซนของอ่ากินนะครับ ฝั่งนู้นก่อนเลยนะครับผม อันนี้คือบริเวณของงานนะครับ ตอนนี้คือคนก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ บริเวณงานนะครับ ที่หาดบ้านเพนะครับ จังหวัดระยองนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ว่าบริเวณงานมีสินค้าอะไรขายบ้างนะครับ สินค้าของที่ขายในงานนี้ก็มีสินค้าค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับผม ก็อยากจะขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองมาเที่ยวกันนะครับ ที่หาดบ้านเพนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะครับ ของกินเยอะมากของกินของอร่อยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณงานกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ อ่าร้านแรกนะครับที่ขายของนะครับ เป็นร้านเฮียอ้วนกระทะทองนะครับ ขายราดหน้ากระทะทองนะครับ อันนี้เป็นอ่าเป็นราดหน้าเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ อันนี้เป็นราดหน้านะครับ นี่เป็นราดหน้านะครับอ่า เป็นราดหน้ากระทะทองนะครับ ผมอ่า ถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระทะใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีนะครับในส่วนของกระเพาะปลานะครับ อันนี้เป็นกระเพาะปลานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ของกินของอร่อยเยอะมากเลยนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ ที่หาดบ้านเพนะครับ อันนี้คือนี่นี่นี่เจ้าของร้านเขาบอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านเจ้าของร้านอยู่ด้านหลัง อ่า เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันนะครับ ที่หาดบ้านเพนะครับ เกาะเสม็ดนะครับ งานเทศกาล เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ อันนี้เป็นร้าน อานองแคบหมูลำปางนะครับ อันนี้เป็นแคบหมูนะครับนะครับ แคบหมูแบบนี้เลยนะครับ ก็อยากแนะนำเลยนะครับ แคบหมูก็อร่อยมากเลยนะครับ อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ งาน ที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ อ่ามีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะครับมีขายน้ำพริกหนุ่มด้วยนะครับ ร้านนี้ก็มาจากจังหวัดลำปางนะครับผม แล้วก็มีนะครับในส่วนของการทอดนะครับเป็นแคบหมูนะครับเป็นแคบหมูกระจกนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นแคบหมูกระจกนะครับ อ่านะครับแคบหมูกระจกของร้านอานองแคบหมูกระจกลำปางครับอร่อยมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาชมกันต่อนะครับ
เอาใส่รวมกันหรือแยกถุง
ร้านต่อมานะครับอันนี้ร้านเป็นร้านกุ้ยช่ายกรอบนะครับ อ่าร้านกุ้ยช่ายกรอบเออเขากำลังทำกุ้ยช่ายอยู่นะครับผม อันนี้เป็นร้านกุ้ยช่ายกรอบนะครับ ก็กำลังทำอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ ก็มีคนต่อคิวเยอะเลยนะครับ อ่าให้ดูนะครับอันนี้คือกุ้ยช่ายกรอบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับกุ้ยช่ายกรอบครับ
เอารวมค่ะห้าสิบ
อ่าดูขั้นตอนของการทำกุ้ยช่ายกรอบนะครับเขาทำการอ่า ใส่ไส้แล้วก็ทำขึ้นรูปนะครับก่อนที่จะทำการทอดนะครับ ร้านกุ้ยช่ายกรอบร้านนี้ก็ขายดีมากเลยนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับลองมาชิมนะครับกุ้ยช่ายกรอบเลยนะครับผมกุ้ยช่ายกรอบอร่อยมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาชมต่อนะครับ
เอาไม่ใช่อย่างเดียว
อันนี้คือบริเวณงานนะครับที่ หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับผัดไทยโบราณนะครับผัดไทยโบราณนะครับ ก็มีผัดไทยมีกุ้งนะครับมีหมูนะครับ
หนูผักขายกล้องเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบบาทจ้ะ
อ่านี่เป็นผัดไทยโบราณนะครับ
ฮะ เอาเอาเอากุ้ง
อ่าอันนี้ครับเป็น มีใส่หมูแดงใส่กุ้งสดด้วยนะครับผัดไทยนะครับผัดไทยร้านนี้ก็อร่อยนะครับเชิญเพื่อนๆนะครับมาชิมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อนะครับบริเวณงานนะครับ ที่งานเทศกาลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ
โมเดลโบ
ก็ตอนนี้คนก็กำลังเยอะเลยนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็อยากขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับที่งาน เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านมะม่วงนะครับมะม่วงเบามะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ นี่เป็นร้านมะม่วงเบานะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นร้านผัดไทยนะครับร้านผัดไทย ผัดไทยแม่สวยนะครับผัดไทยของระยองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านไส้กรอกนะครับร้านไส้กรอกนะครับ ร้านไส้กรอกนี้ก็ดูน่ากินมากเลยนะครับ
แม่ทุกคนจ้า
เดี๋ยวเราขอแนะนำร้านต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นร้านโรตีกรอบวัชรานะครับ ร้านโรตีกรอบวัชรานะครับ อันนี้เป็นโรตีกรอบนะครับโรตีกรอบของวัชรานะครับ โรตีกรอบเจ้านี้ก็อร่อยมากเลยนะครับขอเชิญเพื่อนๆนะครับลองมาชิมกันนะครับผม ตรงข้ามก็ร้านอาหารอิสลามนะของบังเดชนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวต่อนะครับ อันนี้ก็ร้านซาซิมิซาซิมิปลาไทยนะครับ เป็นร้านซาซิมิปลาไทย อ่าเดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักนะครับร้านอ่าตัวนี้เป็น เป็นจันลอนนะครับเป็นสินค้าของพื้นเมืองของบ้านเพนะครับอันนี้คือจันลอนนะครับ
สิบบาทสิบบาทแม่ดูก่อนนะจ๊ะ
อ่านี่คือเป็นจันลอนนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับเขาจะทำการปิ้งแบบนี้เลยนะครับ
หวานกรอบอร่อยนะจ๊ะไข่นก
อ่า อันนี้คือเขาเรียกว่าจันลอนนะครับเป็นสินค้าพื้นเมืองนะครับของบ้านเพนะครับดั้งเดิมเลยเขาขายอยู่ที่บ้านเพแถบแถบระยองนะครับจะขายพวกจันลอนแบบนี้นะครับ
สิบบาทแล้วจ้าแวะก่อนเลยจ้า
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านยำ พวกหอยนางรมนะครับร้านยำหอยนางรมนะครับ ก็ขายหอยขายหอยนางรมต่างๆนะครับ
พร้อมเครื่องเลยลูกใช่ใช่พร้อมเครื่องกินได้เลยนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปต่อนะครับ อันนี้เป็นร้าน เป็นร้านกระเพาะปลานะครับ อ่าอันนี้เป็นร้านกระเพาะปลานะครับกระเพาะปลากุ้งอบวุ้นเส้นต่างๆนะครับ อ่าแล้วเราพาไปชมอีกร้านนะครับ บริเวณงานคนก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมตอนนี้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับที่หาดบ้านเพ เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ
เอาสวัสดีค่ะอันนี้ใช่แม่ของไนท์ที่ว่าเมื่อคืนตีกันปะคะที่โดนแม่ตีใช่ไหมคะสาม
อันนี้ก็เป็นสายไหมนะครับสายไหมของระยองสายไหมทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นร้านสายไหมนะครับสายไหมทุเรียนนะครับ ขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาชิมกันได้นะครับเป็นสายไหมทุเรียนระยองนะครับ
โรตีสายไหมทุเรียนค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับอันนี้เป็นร้านโรตีสายไหมทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน ร้านโชคหมูอบโอ่งนะครับอันนี้เป็นหางหมูนะครับ เป็นร้านโชคหมูอบโอ่งนะครับเป็นหมูอบโอ่งนะครับ
ได้นะคะ ร้านหนึ่งร้อยบาทจ้า อะโวคาโดปั่นผลไม้ปั่นแตงโมปั่นนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวต่อนะครับอันนี้คือบริเวณของงานนะครับ เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ
อะโวคาโดปั่นกล่องละร้อยจ้า
อันนี้ก็เป็นร้านผัดไทยนะครับผัดไทยของคุณนุชนะครับ ร้านผัดไทยครับร้านเจ้านี้ก็อร่อยนะครับ ก็อยากเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับอันนี้เป็นผัดไทยนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับอันนี้ก็เป็นร้านบ้าบิ่นของออนปิยาบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นทำขนมบ้าบิ่นนะครับ อันนี้เป็นขนมบ้าบิ่นที่ทำเสร็จแล้วนะเขาจะแพ็คเป็นกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ขั้นตอนของการทำขนมบ้าบิ่นนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน จระเข้ย่างนะครับเป็นจระเข้ย่างนะครับอันนี้เป็นจระเข้นะครับ ก็เป็นไม้แบบนี้นะครับไม้ละสามสิบห้าบาทนะครับสามไม้ร้อยนะครับเป็นร้านจระเข้ย่างนะครับ
จระเข้ย่างไหมครับ
อันนี้คือจระเข้ย่างนะครับ อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับอันนี้ก็เป็นร้านข้าวหลามนะครับข้าวหลาม ของบ้านแรงนะครับเป็นข้าวหลามระยองนะครับเจ๊ติ๊กข้าวหลามนะครับของระยองนะครับ เป็นข้าวหลามเจ้าอร่อยของบ้านแรงเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน ทะเลดองนะครับยำยำทะเลดองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ ต่อมานะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเคบับนะครับ ร้านเคบับ เขาก็มาทำเคบับนะครับ ที่บริเวณหน้างานนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อนะครับ ตอนนี้คืออยู่บริเวณ เทศบาล บ้านเพนะครับ อยู่ตรงข้ามกับแมคโครบ้านเพนะครับ จังหวัดระยองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเคบับนะครับ เคบับที่เขาทำการ อบนะครับ อ่าต่อมานะครับ เป็นร้านนายเอกุ้งเผานะครับ ร้านเอกุ้งเผานะครับ ก็มีจะเป็นซีฟู้ดต่างๆนะครับ เป็นปูนะครับ เป็นปู แล้วก็มี แมงดาทะเลนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกุ้งเผานะครับ อันนี้เป็นกุ้งเผานะครับ ก็สินค้าก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาเลือก ชิมเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ชายหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ก็เจอร้านขนมหม้อแกงนะครับ ขนมหม้อแกงของขนมบ้านคุณกุ๊กนะครับ ขนมหม้อแกงถาดละสี่สิบบาทนะครับ สามถาดหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็มีขนมหม้อแกงถั่วนะครับ เป็นขนมหม้อแกงถั่วนะครับ ขนมหม้อแกงถั่วจะใส่หน้านะครับ ที่เป็นหน้าเป็นหอมเจียวนะครับ แล้วก็มีขนมหม้อแกงเผือก แล้วก็ขนมหม้อแกงไข่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือ อ่า สามถาดร้อยนะครับ หนึ่งถาดสี่สิบบาทนะครับ ขนมหม้อแกงเขาก็ทำกันสดๆที่หลังร้านเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราทำขนมหม้อแกงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ ต่อไปก็คือเป็นร้านนายดำนะครับ เป็นอ่า ปลาไข่ทอดนะครับ ปลาไข่ทอดของนายดำนะครับ นี่เป็นปลาไข่ทอดของนายดำนะครับ
อร่อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านมะพร้าวเผาปั่นนมสดนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นร้าน แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนอ่าแมงกะพรุนเขาจะทำการย่างนะครับ แมงกะพรุนย่างแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูเขาย่างแมงกะพรุนนะครับ ไฟลุกนั่นเลยนะครับ ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ งานวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าจะจัดอีกทีก็คือปีหน้าเลยนะครับ หรือจะเขาจะจัดช่วงเดือนธันวานะครับของทุกๆปีนะครับ
โอ้นึกถึงยายปูเลยว่ะ
อ่าต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเผือกหิมะนะครับ ร้านเผือกหิมะ อันนี้ก็กำลังทอดอยู่ด้านหลังร้านเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือร้านยำยำนะครับ เป็นยำไข่หมึกต่างๆนะครับ อันนี้คือร้านยำยำนะครับ ยำไข่หมึก ยำปลาหมึก ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นอ่า เกี๊ยว เกี๊ยวปลาอินทรีนะครับ แล้วก็แหนมยำยำแหนมสดด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นยำแหนมสดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปต่อนะครับ อันนี้คืออยู่บริเวณกลางงานเลยนะครับ ก็ตอนนี้คนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็อยากขอเชิญเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ มีคอนเสิร์ตทุกวันนะครับ วันนี้ก็มีคอนเสิร์ตของ เจนนี่เลนลี่อะไรนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ เป็นคอนเสิร์ตของ มีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ของเจนเจนนี่ลิลลี่นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า จิรพันธ์หมี่กรอบนะครับ อันนี้เป็นหมี่กรอบของโอท็อปของจังหวัดระยองนะครับ เป็นจิรพันธ์หมี่กรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปต่อนะครับ อันนี้ก็คือร้าน อ่าป้าจิ๋วห่อหมกนะครับ อันนี้ร้านป้าจิ๋วห่อหมกห่อหมกเจ้าดังของบ้านเพเลยนะครับ อันนี้บ้านป้าจิ๋วห่อหมกนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือเป็นร้านมนตรีไอศครีมนะครับ ไอศครีมของบ้านเพนะครับเขาเป็นเจ้าดังของบ้านเพเลยนะครับ มนตรีไอศครีมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปโซนโซนของซีฟู้ดนะครับมีพวกปลาเผาต่างๆด้วยนะครับ อันนี้คือโซนซีฟู้ดนะครับอันนี้เป็นปลาเผานะครับ อ่าเป็นปลาเผานะครับ
ปลาไข่เปล่าห้าสิบบาทเลยจ้า
อ่าเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นมีลูกโป่งขายด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูโซนนะครับ ซีฟู้ดต่างๆนะครับ อ่าโซนนี้ก็จะมีปลาเผาประมาณนะครับเมี่ยงปลาเผานะครับ ก็เยอะมากเลยนะครับ ของกินของอร่อยเยอะมากนะครับ
ฉันแล้วจะไปตอนไหน
อันนี้ก็จะเป็นแมงดานะครับแมงดาตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
เมื่อเหลือเวลา
แล้วก็มีในส่วนของกุ้งด้วยนะครับ
อะไรที่ไหน
อันนั้นก็จะเป็นหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์
ก็ทิ้งทิ้งฉัน
อ่าเดี๋ยวเราพาชมบริเวณงานที่เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับเขามีเก้าอี้นั่งให้สำหรับ
ชีวิตที่ไร้
ลูกค้าที่มานั่ง นะครับ
เธอ
สามารถมานั่งทานกันได้นะครับ
จะ เสียเวลาที่ยอมให้เธอกลับมา คงจะเป็นไปไม่ได้
อันนี้คือเป็น
ฉันไม่จะเริ่มไปเพื่ออะไรก็คงจะไปก็ต้องไป
เวทีคอนเสิร์ตนะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ
ไม่มี ทา ง ที่อยากขออย่าเพิ่งทิ้งฉันไป
ก็ สามารถมากันได้นะครับที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ
ได้ไหม มันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจมันยังไม่พร้อมที่จะรักใคร เข้ามาใหม่ ยังไม่เตรียมหัวใจได้โปรดเธอนะ
ก็อยากจะขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันนะครับ
อย่าทิ้งให้ฉัน ร้องไห้
ที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ
อย่าทิ้งฉันไป ให้คน
เที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ
ได้ไหม จะเร็วไปไหม ที่จะต้องเจอ
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูโซนนะครับที่เป็นขายของกินกับของใช้ต่างๆนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นคนของใช้กับของกินนะครับอันนี้ก็คือร้านเก่าลักของตีเฮงนะครับไอ้ ตีเฮงนะครับร้านเก่าลักของตีเฮงนะครับ ก็กำลังคั่วเก่าลักอยู่เลยนะครับ โซนนี้นะครับก็จะขายในส่วนของอ่า ข้าวของเครื่องใช้ด้วยนะครับ ขายผ้าห่มนะครับอันนี้มีเป็นผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มผ้าปูที่นอนต่างๆนะครับ ก็มีในส่วนของกะละแมด้วยนะครับร้านกะละแมนะครับ ก็มาขายในงานนี้ด้วยนะครับ มีนะครับในส่วนของเสื้อผ้าต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะครับผ้ายืดนะครับ ก็มาหาซื้อเลือกซื้อกันได้นะครับที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดครับเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับเป็นกางเกงนะครับกางเกงวอร์มต่างๆนะครับกางเกงกีฬานะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเหมือนกันครับเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นร้านหมูย่างหมูติดมันนะครับ เป็นหมูติดมันนะครับร้านหมูย่างนะครับ
สามไม้ยี่สิบจ้าสิบห้าไม้ร้อยเดียวครับ
อันนี้ก็จะเป็นร้านกุ้งเผานะครับ ขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ งานวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ งานอยู่ตรงข้ามกับแมคโครสาขาบ้านเพนะครับเพื่อนๆสามารถค้น Google นะครับปักหมุดนะครับแมคโครสาขาบ้านเพนะครับจังหวัดระยองได้เลยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงข้ามกับงานเลยนะครับ อันนี้ก็ไส้กรอกเยอรมันนะครับ
จักสิอยู่จังใด ชีวิตไอ้จึงสิรอ สายใจ อย่าเฝ้าท้อ รอก่อนว่า
อันนี้ก็จะเป็นหมูนะครับหมูย่างนะครับหมูย่างเมืองสุพรรณนะครับ หมูย่างแบบนี้นะครับเป็นหมูย่างเมืองสุพรรณนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกระเป๋านะครับตอนนี้ก็คือมีพวกกระเป๋าต่างๆด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็มีร้านผ้าขนหนูนะครับมีผ้าขนหนูด้วยนะครับ เขาก็มาขายที่งานนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าห่มต่างๆนะครับเป็นผ้าห่ม ในส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าก็มาขายในงานนี้เหมือนกันนะครับ คู่ละร้อยบาทนะครับรองเท้าแบบนี้นะครับคู่ละร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถมาหาเลือกซื้อเลือกชมสินค้ากันได้นะครับที่หาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับงานเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะแวะดูก่อนได้เลย เข้ามาเลือกมาลองก่อนได้เลยนะจ๊ะแวะดูก่อนได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับเป็นรองเท้าต่างๆนะคู่ละหกสิบเก้าบาทนะครับแบบนี้นะครับคู่หกสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ก็หกสิบเก้าบาทเหมือนกันนะครับรองเท้าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับอันนี้เป็นร้านน้ำลำไยนะครับ ร้านน้ำลำไยสดนะครับ เขาก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือร้านน้ำลำไยนะครับน้ำลำไยใส่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนนะครับ ร้านปลาแซลมอนนะครับ วันนี้คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับที่หาดบ้านเพเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับ อยากจะขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันนะครับที่หาด งานเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็กระผมก็จะขอจบ การพาเพื่อนๆเที่ยวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ